สิบเอ็ดบสวดมังคลาสุตังเสวนาจะพารานังปันทิตานันจเสวนาปูชาจปูชนียานังเอตามังคลมุตตะมังปฏิรูปะเทสาวาโสจปุเพจกตะปุญญาตาอตตะสัมมาปณิทิจะเอตามังคลมุตตะมังพาหุสัจจันจสิปัญจวินโยจสุสีคิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตามังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปถานังปตุปุตตะทาราสสังข้าโหอนากลาจกรรมมันตาเอตามังคลมุตตะมังทานันจะธรรมาจริยาจะยากตานันจะสังข้าโหอนาวชานิ กามานิเอตามังขลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌาปานาจัสัญญโมอัปะมาโทจะกทำเมสุเอตามังขลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทีจักตัญยุตากาเลนะธรรมมสวนางเอตามังขลมุตตะมังขันตีจะโสโววจัสตาสมมนาจัดนันจะทัสนังกาเลนะธรรมสาสักฉาเอตามังขลมุตตะมังตโปจะพรหมจริยันจักอริยะสัจจานะทัสนัง นิพพานาสัชิกิริยาจะเอตามังคลามุตตะมังพุทธะโสโลกธรรมเมหิจิตตังยัสะนากรรมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตามังครามุตตะมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธะมะปะราชิตาสัพพัทธะโสถิงข้ฉันติตันเตสังมังคละมุตตะมันติยังกินจีวิทังอิทาวาหุรังวาสักเคสุวายางราตนาปณีตัง นาโนสมังอัติตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทราตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขายังวิราคังอะมะตังปณีตังญาทัศคาสกญามุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสะมัติกินจิอิทัมปีธรรมเมราตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธาเศโถปริวันณนีสุจริงสมาธิมานันตะริเอกันยะมาหุสมาธินาเตณสมนณวิชติอีทัมปีทัมเมรตะตนางปณีตังเอเตณัจเจณสุวัติโหตุเยปุขลาอัฏฐสตังปัสถาจัตตาริเอตานิยุคานีโหติเตทะขีเนยาสุขตัดส,สาวกา เอเตสูทินนานิมหาภลานิอิธรรมปีสังเคระตนางปณีตงังเอเตนสัจเจนะสวัตถโหตุเยสุป,ปะยุตตามะสาทันเหนะนิกามิโนโคตามะสาสนามหิเตปฏิปตาอามตังวิไคหละลาทธามุธานิพุติงบุญชมานาอิธรรมปีสังเคระตนางปณีตงังเอเตนสัจเจนะสวัตถโหตุขีนางปุรานังนาวางังนาธิสัมภวางังวิรัตจิตายติเก พระวสิงตีหีหนะพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันตีธีรายาถายามปฏิโปอิทมปีสังเคระตนางปณิตังเอเตนสัจเจนะสวัิโหตุอัตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตะราประชาอัตาทานตัสะโปสสะนิจจังสัญญะตาจาริโนเนวะเทโณนาคันทโณนามาโรสหะพระมุนาชิตังอปะชิตังกะยิราตถา,าปรูปสะชันตุโน ภาสิตะมีทางเตนะพระขววตาชาณาตาปัสตาอรหาหตาสัม,มาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอนุสเวนะมาปารามาปารายมาอิติกิรายมาปตากะสัมปะทานเนนะมาตากะเหตูมาหน่ายฆะเหนะมาอาการะปาริวิตาเกนะมาที่ถินิชานักขันติยามาพรพพระรูปตายามา สมโนโนคารุยะธาตุเมเหอัตะนาวะชาเนยาธาอิเมธรม,มากุสลาอิเมธรม,มาสาวชาอิเมธรม,มาวินยูครหิตาอิเมธรม,มาสมตาสมาธินาหิตาอาหิตายะทุกขายะสังวตันติอัธตุเมเหปราชเนยาธาญาธาตุมเหอัตะ นาวะชาเนยยาถาอิเมระมากุศลาอิเมรรมาอนาวะชาอิเมธรมาวินยูปัสสาอิเมธรมาสมตาตาสมาทิน,นาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอาาัฏาตุเมเหอุปสัมปัชชาวิหะเรยาถาติอุปนิยติชีวิตตะวัมปมะปามายุงชารรปาณีตัสาหนาะสันติตานาเอตงังพยางมรเนเปขมโนปุญญานิกะยิราธะ สุขาวหานิอุปะะอปนิยติชีวิตะมปะปามายังชรูประนิตาสะนาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยทักกายนะสังยะโมวาจายะอุทาเจตาสตาตังตสะเปตัสะสุขายะโหติยังชีวมะมาโนปะกะโรติปุญญงธัมโมฮเวรคติธัมมาจาริงธัมโม,ม,มสุจินโนสุขามาหะ มาว่าหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธรรมมัจรีสเพสังขารานิจาติญาธาปัญญาญะปัสติอัถานิพินทติทุขเขเอสามะโควิสุทธิยาสเพสังคาราทุกข,ขาติญะธาปัญญายะปัสติอัฏานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสเพรรมาณตาติญะธาปัญญาญะปัสติอัฏานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาอันปันนะ กัตฐานะเมเกทุติยังอาหุตะก,กิกาเอตทะทันยายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนาก,กังพาหุงเวสารานงางยันติปภพาตานิวานานิจะอารามะลุกขะเจตยานิมนุษสาพยะตชิตาเนตังโขสารานางเขมังเนตังสารานามุตตะมังเนตังสารานามาคมาัมมะสัพพะลุคขาปะมุจตจติโยจะทำ โยจะพูดทันจะทำมันจะสังคันจะสารนางังฆาโตจะตาริอริยาสัจจานิสัมมาปัญญาญาปสติทุกขังทุกขสะสมุปปาทางทุกขสัสสะจะอติกมังอริยัญจะอัฏถังขี่กลางทุกขูปสมมาคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณะามาคคมะสภาทุกขาประมุตจติอติตังนานว่า ข่าเมยยะนาปะติกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงย่าตีตามปะฮีนานตังอัปปตันจะอนาคาตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันล่าไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันน้นจะโยธรรมบงตัสสะตัสสะวิปัสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทามะนุภูไหเย บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่ครองแคร์ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งเนืองให้ปลูกโปร่ง,งเถิดอาเชว่ากิจจะมาตับปังโกชัญญามระนงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งน้าฮีโนสันฆรันเตนะมหาเสเนนะมามัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหราตะมาตันทิตัง ตังเวระเทกระราโตติสันโตอาจิเคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแลชาราธำโม,ม,มหีชารางอณตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาที่ทมโมหีพระยาทิงอาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มราณะธรรมโมหิมราณันางนัตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นความเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรม,มัสะโกมหิกรม,มทายาโทกรม,มโยโนิกรม,มพันทุกรม,มปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นขอของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริษามีกัรมญาณังวาปาปะกังวาตัดสาทายาธาพระวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหางปัจเวคิตพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปีปาณิโนเอตาวตาจะามเหหิสัมภะตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพะาภาวนาพิรตาโหตุขชฉันตุเทวตาขตาสัพเพพุทาพระลปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส หันธ้ามยังปฏิทานาคาถาโยะนามาเสย,ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปะขเรโพทขเรตหิงตหิงตาธรรมมาธานนาพระวันตุภูชิตาโสดถิงกโรนเตทาวิหารามันทะเลเทราจมัชานวกกาจะพิขวโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาขามาจะเทสานี่ขามาจะอิสราสัปปา นาภูตาสุขิตาพวันตุเตชาลาผู้ชาเยปีจะอันท่าสามพวาสังเสทาชาตาอัทโวปปาติกานินยานิกัางธรรมวรังปฏิจเตสัเพปพีทุกขสะกรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธรรมมัทราจะปุขลาสังโคโหงตุสามะโคว,วะอัถายะจะหิตายะจะอามเหรักขตุสัธัมโมสัเพปพิธรรมมาริโนพุททิงสัมปาปุเนยามะธรรมเม อริยปะเวทิเต <c oughs> หันธมยังปฏิทานาคาถาโยพะนามเสปุญยญสีธานิกตัสะยานัญยานิกตานิเมเตสันจะพาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานาาเยปิยาคู่นวคู่นาวันตาจะไม่หางมาตาปิตาทะโยทิถาเมจะปะยะทิถาวาอันเยมชตะวาริโน สต,ตาติฐันติโลกาสมิงเตภูมิมาจตุโยนิกาปัจเจกะจตุโกจะปัเจปเจกะปันเกจกะจตุโวการาสังสารตาพระวาพาเวยาตังเยยาตังเยปิธานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมะยาธินนาณนะปุญญานางังอนุโมทนาเหตุนาสัเพสัตาสทาหนตุ อเวลาสู่ขาชีวินโนเคมะปะทันจะปับปนตุเตสาสาสิชัตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ทข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบีดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้า แลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุมโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมทราบย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นพ่อเหตุคือการอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจา้าให้แล้วขอให้สัตว์ทั้งปวงจงยามีเบรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทานอังกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสาธุ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานรนปภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระตนะตรัยด้วยการสาธยายสวดบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสารยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งภยรีพินาดโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาณนนสังวร วัดบวรน,นิเวศวิหารตลอดจนวัตถุกมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ทผ่านมาแด้ที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งภาพปริศและคำามงคลในภาะคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ทุกประการเทินสาธุสาธุสาธุ